ยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นยืนขายทั้งวัน ผันตัวทำสิ่งนี้เลี้ยงดูพ่อแม่ อาร์ต พศุตม์ ทิ้งคราบพระเอกดัง ในยามเช่นนี้หลายคนพยายามหาทุนด้วยวิธีต่างๆ ขายอะไรได้ก็ขาย แม้จะได้เพียงน้อยนิด แต่ถ้ารู้จักใช้รู้จักเก็บมันก็เป็นกองโตได้เหมือนกัน ดังเช่นหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานเย็น ที่ตอนนี้ว่างจากงานละครงานในวงการบันเทิง ได้หันมาขายหมูทอด โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตั้งแต่การหั่นหมู ยืนทอดหมูอยู่หน้าเตา ไปจนถึงตักขาย ที่มาขายหมูทอดตนเองเริ่มศึกษามาจาก YouTube ทอดหมูสูตรไหนอร่อย สามชั้นทอดยังไงถึงนิ่ม ต้องทอดยังไง ต้องทอดกี่นาที จากวันแรกที่เริ่มขาย 15 กิโลกรัม มาวันนี้ขายวันละ 128 กิโลกรัม ตนเองก็เป็นพระเอกพระรองไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมานั่งหั่นหมูลอกหนังหมูขาย ผมไม่เคยทำเลยหมูทอด ผมไม่เคยคิดว่าจะยืนหน้าเตาได้ อย่างเมื่อวานผมหั่นหมูตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ผมไม่เคยคิดเป็นพระเอกพระรองอยู่ในวงการ ต้องมานั่งทำอะไรไม่รู้ บอกแม่จริงๆถ่ายละครสบายกว่าเยอะเลย ทำเอง ขายเอง ข้าวเหนียวหมูทอดรสเด็ด หน้าโรงพยาบาลเอกชัย ขายวันแรก ออนไลน์ก็ส่ง หมูทอดเปล่าๆ 300 กรัม 200 บาท แถมน้ำพริกปลาร้าบองให้ไปชิม นอกจากนี้อาร์ตยังได้โพสต์เตือนสติถึงค่าของเงินอีกว่า ถ้าคุณดูถูกเงิน 100 บาทต่อวัน คุณจะไม่ได้เงิน 3,000 บาทต่อเดือน และถ้าคุณดูถูกเงิน 1,000 บาท คุณจะไม่ได้เงิน 30,000 บาทต่อเดือน ทำไรไปเรื่อยสนุกดี ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน หมู 128 โลเกี้ยง นั่งหั่นหมูเองตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ที่เดิม เวลาเดิม อยากใส่ชุดเชฟมากๆ แต่เมืองไทยร้อนเหลือเกินเข้าใจนะครับ